มอง feedback ให้เป็นของขวัญนะคะ คนส่วนมากพอพูดคำว่า feedback ก็ฟังดูแล้วมันค่อนข้างไปทางลบหมดเลยนะ แต่จริงๆ feedback มันก็มีทั้งบวกและลบนะคะ หลายคนไม่ชอบและหลายคนปิดกั้นด้วย การที่คนเขามาบอกเราในความคิดเห็นในสิ่งที่เราทำเนี่ย เราต้องคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับเรานะคะ มันอาจจะฟังดูเหมือนก้อนหินดำๆก้อนใหญ่ๆอะเนาะ มันไม่มีใครชอบหรอกให้คนมาบอกว่าเธอไม่ดียังไง แต่จากประสบการณ์เคยเห็นมานะคะ เห็นว่าคนที่เปิดรับ feedback และรู้จักกลั่นกรอง แล้วมอง feedback เป็นของขวัญเขาเอาสิ่งนั้นมา เอามาดูว่ามันจริงไหมไอ้คำพูดของเขาคำแนะนำของเขา feedback ของเขามันจริงไหม และถ้ามันจริงเราทำอะไรกับมันได้ไหม เราปรับได้ไหม เราเปลี่ยนได้ไหม มันก็เป็นไปได้นะที่เราได้ยิน feedback เข้ามา แต่เราไม่ได้อยากเปลี่ยน ก็เราอยากเป็นอย่างเงี้ย เราตั้งใจอย่างเงี้ย เราก็เป็นไปเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเป็นแล้วเรารู้สึกว่า อ๋อเหรอ ไอ้การทำแบบนั้นพูดแบบนั้นเนี่ยมันทำให้คนรู้สึกแบบนี้ ซึ่งมันไม่ใช่ผลลัพธ์ที่เราอยากได้ เราก็ยังเปลี่ยนทันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีประโยชน์กับเรา ให้เรารับมันขอบคุณมัน แล้วก็ชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลย ถ้าเรายอมรับ feedback